ปีนี้สภาพอากาศแปรปรวนมากๆอยู่ในหน้าร้อนก็จริงแต่ว่าเจอกับ
ใช่ค่ะ
พายุฤดูร้อนเนี่ยบ่อยๆจนฝนตกบ่อยมากนะคะคุณผู้ชมแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราก็เผชิญกับสภาพอากาศร้อนกันตลอดทั้งปีสำหรับประเทศไทยแน่นอนว่าคนที่มีอาการเป็นไมเกรนเนี่ยพอเจอกับสภาพอากาศร้อน
อืม
มันส่งผลให้เกิดอาการปวดหัวไมเกรนมากขึ้นหรือไม่วันนี้ติดตามพร้อมกันในเชื่อหมอค่ะ
เชื่อหมอ
โอ๊ยร้อนๆแบบนี้อยากกินน้ำหวานคลายร้อนจังเลยแต่เห็นแดดเราไม่ไหวอ่ะ
โอ้จริงด้วยอ่ะ อากาศร้อนแดดเปรี้ยงขนาดนี้เดินออกไปรับรองว่าไมเกรนกำเริบแน่เลย เข้าข้างในกันดีกว่าเนาะ
ไมเกรนเนี่ยถูกกระตุ้นได้หลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นแสงเสียงกลิ่นอากาศร้อนสามารถกระตุ้นไมเกรนได้จริงครับก็ส่วนใหญ่เป็นกลิ่นที่แรงๆเสียงที่ดังๆนะครับหรือความเครียดการพักผ่อนไม่เพียงพอก็สามารถกระตุ้นไมเกรนได้เหมือนกันครับไมเกรนเกิดจากการที่คนเราครับมีเขาเรียกสารสื่อประสาทที่มีความผิดปกตินะครับก็คือจะทำให้เหมือน sensitive หรือว่าตอบสนองต่อสิ่งเร้าได้ค่อนข้างง่ายเช่นถ้าเกิดโดนแสงแดดหรืออากาศร้อนก็โอกาสที่จะปวดหัวก็จะมากกว่าคนทั่วไปครับโดยส่วนใหญ่มักจะปวดหัวข้างเดียวปวดหัวตุบๆนะครับเป็นส่วนใหญ่ครับผมบางคนก็อาจจะมีคลื่นไส้อาเจียนร่วมด้วยก็ได้ ก็พยายามหลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้นอย่างที่กล่าวไปนะครับคือพวกแสงเสียงกลิ่นอากาศร้อนนะครับถ้าหลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้นโอกาสจะเป็นไมเกรนก็จะน้อยลง
เย็นชื่นใจพกน้ำเย็นๆมาจากที่บ้านเนี่ยก็ไม่ต้องเจอกับอากาศร้อนไม่ต้องเดินออกไปซื้อไมเกรนก็ไม่กำเริบนะจ๊ะ
แต่เดี๋ยวเห็นหรือยังจ๊ะว่างวดนี้เลขอะไร
ฉันถูกกินอีกแล้วเหรอ
อ้าวโดนอีกแล้วเหรอ
โอ้ยตายแล้วรู้สึกไมเกรนจะขึ้นเลยเครียดเครียด
โอ้เดี๋ยวใจเย็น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 โอ้หายใจลึกหายใจลึกหายใจลึก
โอ้ยตายแล้วถูกกินทุกงวดเลย
โอ้ยเหมือนกันทุกคนแหละไม่เป็นไรไม่เป็นไรงวดหน้ายังมีไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อาจจะไม่ซื้ออีกแล้วไม่ไหว
เชื่อหมอ
นี่แหละค่ะสำหรับคนที่มีอาการเป็นไมเกรนเนี่ยก็ต้องหลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้นนะคะก็จะทำให้อาการเนี่ยมันบรรเทาลงได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ